มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง 3 ฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชิ้นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โอ้ยฮานอยเนาะฮานอยของเรานะวันนี้คือหมูอุ้ยปุ้ยพี่น้อง บอกคำเดียวว่าหมูอุ้ยปุ้ยเด้อ โอ้ย2 วันนี้มีแต่เบิ้ลปวดหัวเลย ถ้าใครรูดนะจะมา0นะคะ นี่มา70นะคะ แล้วก็ ปกติก็มาฟัน2นะทุกคน มา42นะคะ โอ้ยปวดหัวเลย เจาะ21 25 28 VIP หลุดค่ะ อ่ะ VIP ต้องมาแล้วนะพรุ่งนี้นะพี่น้องนะ เริ่มกันใหม่นะคะ หมวดของเราวินรวมกันเลยนะคะ ใกล้กันมาก พิเศษวิ่งรูดนะคะ ฟัน3ปกติ ใครชอบวิ่งก็วิ่ง ใครชอบรูดก็รูดนะคะ ตัวฟันนะคะ บางทีเราก็เจาะไม่แม่นนะทุกคน VIP เห็นไหมเลขใกล้กันเห็นไหมทุกคน เราจะเจาะให้เลยนะคะ 40นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน เด่นนะคะ นี่ เด่น25เด้อ กระดาษใบสุดท้ายแล้วหมดแล้ว นะคะ ถ้าใครจะเล่นกันนะทุกคน กัน2ใช่ไหมกัน2นี้นะคะ นี่เลยนะคะถ้าใครเล่นกันนะทุกคน กันนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นกันนะมาตามสูตรเลยพรุ่งนี้สูตรต้องมาในเนี้ย ตัวเด่นนะตัวเด่นกันให้แล้วนะคะถ้าใครชอบเนาะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะชอบตามสูตรเล่นตามสูตรนะคะใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นนะนี่นะคะตามสูตรของเราวินรวมกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฮานอยของเราพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ